ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งทางปตท.มีความตั้งใจที่จะลงทุนดำเนินกิจการทางสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จึงได้ปรับปรุงแนวทางการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอตามความเหมาะสม และได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานโดยพิจารณาจากปัจจัยภายในและภายนอกได้แก่กลยุทธ์การสร้างคุณค่าร่วมกัน การยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนและสังคม การสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน การสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 และปัญหาการเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติครับ พร้อมทั้งโอกาสจากความท้าทายใหม่อาทิความมุ่งมั่นในการลดก๊าซเรือนกระจก ไปสู่องค์กร Net Zero Emission นะครับ ผ่านการพัฒนานวัตกรรม ผสมผสานกับองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญที่มีเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ที่ควบคู่ไปกับการสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบ ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการความคาดหวัง และข้อกังวลของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม ในบริบทของสังคมชุมชนในช่วงเวลานั้นๆ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในทุกมิติต่อไป